สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกับครูนันทิยาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่ ในของสื่อหลักภาษา ก็คือเรื่องของคำทั้งเจ็ดชนิด นักเรียนดูนะคะว่า ชนิดของคำในภาษาไทย คำที่ใช้ในภาษาไทยแบ่งออกเป็นเจ็ดชนิด หนึ่ง คำนาม สอง คำสรรพนาม สาม คำกริยา สี่ คำวิเศษ ห้า คำบุพบท หก คำสันธาน และเจ็ด คำอุทานค่ะ ซึ่งในระดับชั้นป สาม นี้นะคะ นักเรียนจะเรียนเพียงแค่ คำนาม คำสรรพนาม และคำกริยานะคะ ให้นักเรียนศึกษาเรื่องคำนามจากหนังสือหลักภาษา หน่วยที่เจ็ดนะคะ เรื่องความเพียร แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องของคำนาม แบบฝึกหัดก็คือแบบฝึกหัดที่สี่หน้าเก้าสิบหก โดยให้นักเรียนเขียนชนิด ของคำนาม ทั้งสี่หมวดหมู่อย่างละสามคำ แล้วก็ก่อนที่จะทำการบ้านนะคะ ให้นักเรียนดูในคลิปวิดีโอที่ครูให้นักเรียนดูนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟัง พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ที่โรงเรียนเด็กๆต่างพากันมาเล่นเตะฟุตบอลในสนามหญ้าหลังเลิกเรียน คุณยายทำข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงน้ำดอกไม้ไว้ให้ก้องรับประทาน เนื่องจากตอนเช้ามีคนเอาข้าวเหนียวมูนมาให้คุณยายที่บ้าน วันนี้ก้องพาพัดมาที่บ้านด้วย เพราะต้องช่วยกันทำรายงานเรื่องประวัติสุนทรภู่ บ้านของพัดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ปลูกต้นกระถิน พริก โหระพา กะเพรา แค และขี้เหล็ก พัดมีแมวแสนรักอยู่หนึ่งตัวชื่อมอม ปิดเทอมหน้าพ่อจะส่งพัดไปอยู่กับอาที่กรุงเทพเพื่อจะได้เรียนคอมพิวเตอร์ พัดดีใจที่จะได้มีเพื่อนใหม่ เรามารู้จักคำนามในเรื่องนี้กันนะครับ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ต่างๆครับ เริ่มจากคำเรียกคนได้แก่คำว่า เด็กๆ คน ยาย เพื่อน พัด อา คำเรียกพืชมีคำว่า มะม่วงน้ำดอกไม้ กระถิน พริก โหระพา กะเพรา แค ขี้เหล็ก คำเรียกสัตว์คือคำว่า แมว มอม คำที่ใช้เรียกสิ่งของคือ ฟุตบอล ข้าวเหนียวมูน คอมพิวเตอร์ คำที่ใช้เรียกสถานที่ได้แก่ บ้าน สนามหญ้า จังหวัดกาฬสินธุ์ กรุงเทพ เรามารู้จักกับลักษณะนามกันนะครับ ลักษณะนามคือหน่วยของคำนามคำนั้นๆ เช่น พัดมีเพื่อนใหม่ สองถึงสาม คน คำว่าคนเป็นคำบอกลักษณะนามของคน พัดมีแมวหนึ่งตัว คำว่าตัวเป็นคำบอกลักษณะนามของแมว ที่บ้านอามีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง คำว่าเครื่องเป็นคำบอกลักษณะนามของคอมพิวเตอร์ แม่ซื้อข้าวโพดมาสองฝัก คำว่าฝักเป็นคำบอกลักษณะนามของข้าวโพด แม่ไก่ออกไข่วันละหนึ่งฟอง คำว่าฟองเป็นคำบอกลักษณะนามของไข่ไก่ น้องๆได้รู้จักกับคำนามและลักษณะนามไปแล้ว ก็อย่าลืมใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ